คณะสงฆ์จังหวัดจันทบุรีนะคะร่วมบริจาคโลหิตเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัดและผู้ป่วยที่ต้องการโลหิตในโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีค่ะ ที่วัดคมบางตำบลคมบางอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีแพทย์หญิงมาเรียมเจตนาจันทร์อายุรแพทย์โรคเลือดหัวหน้าธนาคารเลือดโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่และสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีได้ร่วมกันออกหน่วยรับบริจาคโลหิตจากคณะสงฆ์จังหวัดจันทบุรีเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัดและผู้ป่วยที่ต้องการโลหิตในโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีโดยมีพระประหลัดนิวัฒน์พระธรรมโมเจ้าวาดวัดขมบางคณะสงฆ์ในจังหวัดจันทบุรีร่วมบริจาค โลหิตเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับชีวิตของมนุษย์และสัตว์โลกทั่วๆไปเพราะเป็นสิ่งที่มีส่วนในการช่วยเหลือผู้ป่วยให้อยู่รอดปลอดภัยนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกต่างก็ได้พยายามค้นคว้าวิจัยมาเป็นเวลานานแต่ยังไม่ประสบผลสำเร็จในการหาสารประกอบอื่นๆที่จะนำมาใช้ทดแทนโลหิตในร่างกายได้ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องจัดการให้มีการบริจาคโลหิตเพื่อให้การเกิดการถ่ายเทหรือให้โลหิตจากบุคคลหนึ่งไปยังอีกบุคคลหนึ่งได้การบริจาคโลหิตคือการสละโลหิตส่วนเกินที่ร่างกายไม่จำเป็นต้องใช้เพื่อให้กับผู้ป่วยที่มีความต้องการเป็นสิ่งที่ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายเลยผู้บริจาคโลหิตสามารถบริจาคได้ทุกทุกสามเดือนเพราะเมื่อบริจาคโลหิตออกไปแล้วภายในระยะเวลาที่กำหนดไขกระดูกจะเป็นส่วนสำคัญในการสร้างเม็ดโลหิตขึ้นมาทดแทนส่วนที่หายไปให้โลหิตในร่างกายมีปริมาณเท่าเดิมถ้าไม่ได้บริจาคหรือถ่ายเทออกไปร่างกายก็จะขับเม็ดโลหิตที่สลายตัวซึ่งไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายแล้วเพราะหมดอายุออกมาในรูปของปัสสาวะอุจจาระหรือเหงื่ออยู่เป็นประจำทุกวันสำหรับผู้ที่สนใจจะบริจาคโลหิตติดต่อได้ที่คลังเลือดโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีในวันและเวลาราชการค่ะ